สวัสดีนะครับผม สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel ZRC กับคอนเทนต์ของเกม Cabal นะครับผมก็วันนี้เรามาคุยกันที่หัวข้อรู้หรือไม่นะครับทำไม Cabal ถึงมี Mission War นะครับหรือว่าจริงๆแล้วหัวข้อรวมๆวันนี้นะครับมันจะพูดถึงที่มาที่ไปของ Mission War นะครับแล้วก็เรื่องราวความขัดแย้งนะครับผมระหว่าง Capella และ Procyon นะครับผมขอเรียกว่า Capella และ Procyon ละกันนะเพราะว่าคำศัพท์เนี่ยผมรู้สึกว่าในเซิร์ฟไทยเนี่ยเราจะมีคำเรียกที่ค่อนข้างจะหลากหลายนะแต่ว่าในคลิปนี้นะครับอยากให้เข้าใจตรงกันนะครับว่าผมจะเรียกมันว่า Capella และ Procyon นะครับและก่อนอื่นนะครับผมก่อนที่เราจะเข้าสู่เรื่องราวของเราในวันนี้นะครับถ้าชอบคอนเทนต์ประเภทนี้นะครับยังไงรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Channel ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าเพื่อนๆคนใดนะครับอยากลองเล่นเกม Cabal นะครับก็สามารถกดดาวน์โหลดได้นะครับที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปนี้เลยนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับก่อนที่เราจะเข้าสู่คอนเทนต์ของเรากันนะครับผมจะขอพูดถึงนะครับคำศัพท์ที่ผมจะพูดบ่อยหน่อยในคลิปนี้แล้วก็เป็นคำศัพท์ที่ผมคิดว่าก็ควรได้รู้ไว้ก่อนนะครับจะได้แบบมีความเข้าใจตรงกันในทิศทางเดียวกันนะครับผมโดยคำศัพท์หลักๆที่ผมจะพูดถึงในคลิปนี้นะครับมันจะมีประมาณสี่คำนะครับที่ผมอยากให้เข้าใจนะครับความหมายก่อนที่เราจะไปเข้าสู่เนื้อเรื่องของเรากันนะผมคิดว่าคลิปนี้น่าจะค่อนข้างยาวนะคำแรกก็คือคำว่า Never Earth นะครับหรือว่า Never Earth นะครับที่หลายคนเรียกกันก็คือมันคือดินแดนนะครับที่เราอาศัยอยู่นะครับมันคือ New World อ่ะมันคือโลกใหม่ที่เป็นโลกที่ผู้คนอาศัยอยู่หลังจากการล่มสลายหรือว่าหลังจากการบุกของตัว Cabal นะครับผมคำศัพท์ต่อมาก็คือ Sage Tower นะครับหรือว่าหอคอย Sage นั่นเองนะครับ Sage Tower นะครับก็คือสถานที่นะครับที่ก่อตั้งโดยลุงซีเรียสนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไปให้ดูนะครับลุงคนนี้คือลุงที่เราทำ quest ในเกมช่วงต้นเกมนะครับโดยให้นึกภาพนะครับมันจะเป็นคล้ายๆสภาปกครองกลางนะครับที่มีลุงแกนดาฟหลายๆคนเนี่ยคอยมาตัดสินใจเรื่องราวต่างๆนะครับซึ่งจริงก็ไม่ใช่แกนดาฟเราก็เป็นผู้หญิงผู้ชายปกตินี่แหละแต่ว่าก็จะมีเหล่าจอมเวทหลายๆคนนะครับผู้รู้หลายคนเนี่ยมาอาศัยอยู่รวมกันนะครับใช้คำว่าอาศัยก็ไม่เชิงก็คือมา รวมตัวกันนะครับเพื่อเหตุผลบางอย่างนะครับอาจจะฟังดูเหมือนดีนะแต่ว่า Sage Tower เนี่ยจะมีการโหวตหรือว่าจะมีการตัดสินใจอะไรเนี่ยเฉพาะแค่คนวงในเท่านั้นก็คือเวลามีเรื่องใหญ่เกิดขึ้นในเมืองเนี่ยก็จะตัดสินกันเองเท่านั้นอะไรอย่างนี้นะครับคำศัพท์ต่อมาก็คือคานะครับหรือว่า Capella นะครับ Capella นะครับจริงๆแล้วคำศัพท์เนี้ยนะครับมันมาจากชื่อของคนนะครับก่อนที่จะรวมตัวกันเป็น nation nation หนึ่งเนี่ย Capella คือหนึ่งนะครับในเจ็ด Sage ของหอคอยนะคือผมลืมเกริ่นนิดนึงว่าตัว Sage Tower เนี่ยจะมี Sage ทั้งหมดนะครับหรือว่านักเวททั้งหมดเจ็ดคนนะครับซึ่ง Capella เนี่ยคือหนึ่งในนั้นนะครับ Capella นะครับเป็นผู้คิดค้นสไตล์ Battle Mode รูปแบบใหม่นะครับซึ่งถ้าจะให้พูดถึงรายละเอียดของแต่ละอาชีพนะครับว่าแต่ละอาชีพมีที่มาที่ไปยังไงเนี่ยเดี๋ยวอาจจะต้องแยกเป็นอีกคลิปนึงแต่ว่าโดยพื้นฐานแล้วนะครับหลัก Cabal จริงๆแล้วเนี่ยจะมีอาชีพหลักอยู่สามอาชีพก็คือ Warrior Blader นะครับผมแล้วก็ Wizard นะซึ่งตัว Capella นะครับเป็นผู้คิดค้นนะครับสไตล์ Battle Mode ใหม่นะครับจริงๆแล้วเขาก็ไม่ใช่คนคิดค้นพวก Force Shield Force Blade อะไรอย่างนั้นแต่ว่า Capella เป็นคนคิดสไตล์ Battle Mode นะครับก็คือพวก Bat สอง Bat สามอะไรทำนองนั้นนั่นเองนะครับคือเป็นผู้ริเริ่มนะครับผม ส่วนโพนะครับก็คือ Procyon นะครับ Procyon ครับเหมือนกันกับ Capella คือก่อนที่จะรวมตัวกันเป็นชื่อของ nation ชื่อของสถานที่เนี่ย Procyon คือบุคคลนะครับที่เป็นหนึ่งในเจ็ด Sage ของหอคอยเหมือนกันนะครับหนึ่งในเจ็ดนักเวทของหอคอยนะครับซึ่ง Procyon นะครับมีความเป็นเอกลักษณ์ที่ค่อนข้างชัดเจน คือเขาเป็นบุคคลที่มีความรู้นะครับด้านศาสตร์เวทมนต์ทุกแขนงนะครับคือแตกฉานทุกอย่างนะครับเวทมนต์ที่มีการเผยแพร่มีการเรียนรู้ทั้งหมดเนี่ยตัว Procyon เนี่ยคือเขาเรียนรู้มาครบแล้ว แล้วก็เรียนรู้ได้อย่างเชี่ยวชาญทุกอย่างนะครับผมอันนี้คือข้อมูลคร่าวๆนะครับคำศัพท์ที่เราจะใช้กันในคลิปนี้นะเป็นข้อมูลพื้นฐานนะครับซึ่งจริงๆแล้วผมไม่รู้ว่าผมควรทำคลิปพวกนี้แยกออกมาก่อนหรือเปล่าด้วยนะทีนี้เรามาเข้าสู่เนื้อเรื่องของเรานะครับทำไมถึงมี Mission War หรือว่าจริงๆแล้วคำถามง่ายๆเลยคือโพกับคาทะเลาะกันทำไมหรือว่าตบกันทำไมนั่นเองนะครับคือถ้าจะให้เล่านะครับมันต้องย้อนกลับไปอีกนิดนึงนะครับพวก Procyon กับ Capella ก่อนที่จะแยกออกมาเป็นสองฝ่ายอย่างชัดเจนเนี่ยจริงๆแล้วนะครับจุดเริ่มต้นนะครับมันเริ่มมาจากความแตกต่างทางด้านทัศนคตินะครับของนักเวททั้งสองคนนี้นะครับโดย Capella นะครับเป็นหญิงสาวนักเวทนะครับผู้คิดค้นแบบ Battle Mode สไตล์ใหม่นะครับอย่างที่ผมเกริ่นไปเมื่อกี้นะครับเป็นผู้คิดค้นสไตล์ Battle Mode ที่น่าจะเป็นขั้น สอง กับ สาม ขึ้นไปแหละ อันนี้ผมไม่ชัวร์นะครับ แต่ว่าเธอนะครับผมค่อนข้างที่จะเป็นนักเวทหัวสมัยใหม่นะครับ คือเก่งกาจด้านวิทยาศาสตร์อะแน่นอนนะครับ แล้วก็เก่งกาจด้านเวทมนต์ด้วยนะครับ โดยเธอนะครับมีความต้องการนะครับที่จะล้มล้างความเชื่อเก่าๆของคนใน Sage Tower นะครับ ก็คือความเชื่อนั้นก็คือว่า Lord of Destruction นะครับ หรือว่าที่ผมเกริ่นไว้ก่อนอันนี้คือไอเหตุการณ์ทำลายล้างโลกอะไรเงี้ยนะครับ เธอพูดไว้ประมาณว่าเหตุการณ์นั้นเนี่ยปัจจุบันเนี่ยมันไม่มีอะไรแล้วนะครับ มันมีแค่การปลูกฝังให้คนเกิดความกลัวจากเหตุการณ์ในอดีตเท่านั้น เพราะว่าเหตุการณ์ Cabal ในอดีตนะครับที่ Lord of Destruction หรือว่า Lord มืดเนี่ยมาทำลายล้างโลกเนี่ยมันเป็นอดีตที่นานมากและเธอต้องการที่จะให้ประชาชนเนี่ย move on จากจุดนั้นนะครับอยากให้ตัว Sage Tower เนี่ย move on จากจุดนั้นนะครับเพราะเธอมองว่าการที่เอาเรื่องนี้มาเป็นตัวผูกมัดประชาชนเนี่ยมันทำให้เมืองเนี่ยไม่สามารถพัฒนาไปต่อได้นะครับเพราะว่ามันเหมือนเป็นการทำให้คนจมอยู่ในอดีตทำนองนั้นนะครับไม่ move on ต่อนะครับซึ่งในส่วนของคำพูดนี้นะครับแม้แต่กระทั่งตัว Sirius เองนะครับหรือว่า Sirius Sage ที่เป็นผู้ก่อตั้ง Sage Tower เนี่ยเขาก็เข้าใจคำพูดของเธอนะครับก็มีช่วงหนึ่งที่เขาเหมือนจะสนับสนุนทฤษฎีนี้ด้วยแต่ว่ามันก็ไปต่อไม่ได้เดี๋ยวผมจะเล่าเหตุผลว่าทำไมนะครับโดย Capella นะครับผมเธอคาดหวังนะครับให้การเมืองนะครับเป็นเรื่องของประชาชนเพื่อประชาชนนะครับเอาง่ายๆก็คือเป็นไปตามหลักประชาธิปไตยนั่นเองนะครับโดยเธอนะครับไม่ต้องการให้ผู้นำในยุคเก่าเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมใน Sage Tower เลยนะครับคืออยากให้ประชาชนเนี่ยสามารถใช้ชีวิตได้ตามที่ตัวเองต้องการนะครับโดยที่แบบไม่ต้องผูกมัดไม่ต้องจูงมือจูงจมูกจากใครนะครับอยากให้ผู้คนใน Never Earth นะครับหรือว่า Never Earth เนี่ยสามารถยืนได้ด้วยตัวเองนะครับเธอเลยเสนอนะครับให้ Sage Tower นะครับปล่อยข้อมูลความรู้ทั้งหมดที่มีนะครับที่ถูกเก็บกักไว้นะครับให้ประชาชนทั่วไปเนี่ยสามารถเข้าศึกษานะครับเข้าถึงได้อย่างเสรีนะครับสามารถเข้าถึงและสำรวจทุกพื้นที่ในทุกตัวเมืองได้อย่างอิสระนะครับใจความสำคัญของเธอก็คือเธออยากให้ประชาชนทั่วไปนะครับได้รับการศึกษาที่เท่าเทียมนั่นเองนะครับที่ผมพูดไว้เมื่อกี้ก็คือว่า เธอไม่อยากให้ผู้นำยุคเก่าเข้ามามีส่วนร่วมนะเพราะว่าเธอไม่อยากให้เฉพาะคนที่มียศถาบรรดาศักดิ์เท่านั้นนะครับที่จะศึกษาข้อมูลหรือว่าศึกษาความรู้เหล่านี้ได้นะครับคือเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่เศษใน Tower เขาค่อนข้างจะกีดกันประมาณว่าถ้าคุณจะเรียนได้เนี่ยคุณต้องเป็นเชื้อสายหรือว่าเป็นเชื้อชาติของฉันเท่านั้นอะไรอย่างนี้นะครับโดยตัว Capella นะครับเธออยากให้มีการศึกษาที่เท่าเทียมนะครับและนะครับที่สำคัญคือเธอไม่อยากให้มีอภิสิทธิ์ชนใดๆหลงเหลืออยู่นะครับคือมีได้แต่ว่าต้องไม่มีผลต่อการปกครองเมืองอะไรทำนองนั้นนะครับฟังดูคุ้นๆไหมคือเธอต้องการนะครับให้เรื่องของการเมืองการปกครองนะครับเป็นเรื่องของประชาชนปกครองประชาชนเท่านั้นเองนะครับอย่างที่บอกครับคือหลักๆแล้วเนี่ยเธอต้องการความเท่าเทียมนะครับทั้งเรื่องของการศึกษาความรู้ความสามารถอะไรทำนองนั้นนะครับแต่ทีนี้ปัญหาก็คือว่าเหล่าชนชั้นสูงหรือว่าอภิสิทธิ์ชนนั้นๆเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็ล้วนเป็นสมาชิกอยู่ใน Sage Tower ด้วยกันทั้งสิ้นนะครับถึงแม้ว่าตัวเธอเองเนี่ยก็เป็นสมาชิกอยู่ใน Sage Tower นะแต่ว่าเธอก็อยากจะแก้ไขปัญหาในส่วนนี้ด้วยนะครับอย่างที่บอกครับคือเธอต้องการความเท่าเทียมเป็นหลักนะครับเพราะว่าตัวเธอเองนะครับอยากให้สภาแห่งนี้นะครับมีการเลือกตั้งนะครับมีการโหวตที่ชัดเจนนะครับความหมายก็คือว่าประชาชนทั่วไปเนี่ยสามารถเข้าร่วมได้นะครับไม่จำเป็นต้องมาจากการคัดเลือกจากตัวเศษด้วยกันเองนะครับจริงๆแล้วพื้นฐานของเธอนะครับคือเธอเป็นนักเรียนทุนนะครับที่ได้รับคัดเลือกโดยเศษให้เข้ามานะครับแต่ว่าคนที่เลือกเธอเข้ามาคนที่โหวตเธอเข้ามาก็คือเศษเหล่านั้นหรือว่านักเวทเหล่านั้นแต่ว่าประชาชนคนอื่นๆเนี่ยไม่ได้มีสิทธิ์เลือกอะไรนะครับความหมายก็คือว่าเธอเนี่ยอยากให้มีการเลือกตั้งโดยประชาชนแค่นั้นเองนะครับคนต่อมานะครับผมแน่นอนก็ต้องคือ Procyon นะครับผม Procyon เนี่ยเป็นบุรุษผู้หนึ่งที่มีความแข็งแกร่งสูงมากนะครับเป็นผู้ที่เรียนรู้ศาสตร์เวทมนต์ได้ครบทุกหลักสูตรนะครับที่มีการค้นพบนะก็คือมีอะไรเผยแพร่มาเนี่ยเขาเรียนรู้ได้หมดเลยนะครับซึ่งอุดมคติของ Procyon ก็คือเขาต้องการนะครับให้มีการปกครองบัลลังก์นะครับจากผู้ที่มีความแข็งแกร่งพิเศษเพียงคนเดียวนะครับรวมอำนาจไว้ที่คนคนเดียวนะครับคือเขาต้องการให้ประชาชนเนี่ยไม่จำเป็นนะครับต้องคำนึงถึงหรือว่ากังวลในสิ่งใดๆเลยนะครับนอกเหนือจากการใช้ชีวิตต่อไปให้มีความสุขในมุมมองของเขาก็คือว่าประชาชนเนี่ยไม่จำเป็นต้องลำบากนะครับไม่ต้องฝึกวิชาไม่ต้องเรียนรู้อะไรให้มันยุ่งยากคุณแค่ใช้ชีวิตต่อไปในตามบทบาทที่คุณมีนะครับส่วนเรื่องภัยอันตรายใดๆนะครับก็ให้เหล่าผู้นำนะครับก็เป็นคนแบกรับจัดการเรื่องนั้นไว้เองนะครับ <laughs> เขาฟังดูคุ้นๆอีกไหมนะครับซึ่งโพเนี่ยเขามองว่าเขาต้องการนะครับผู้นำที่มีความสามารถแบบมหาศาลมากๆนะครับหรือว่า feeling แบบธานอสดีดนิ้วอะไรเงี้ยคือ
ข้าคือชะตาที่มิอาจเลี่ยง
คือเก่งมากนะครับเขาต้องการให้แบบประเทศเนี่ยมีผู้นำทำนองนั้นนะครับเอาจริงๆแล้วนะครับเขาก็ต้องการที่จะเข้าควบคุม Sage Tower ต่อจากซีเรียสนั่นแหละนะครับคือเขาต้องการจะมีบทบาทที่มากขึ้นเข้าควบคุมในตัวของ Tower เพื่อควบคุมประเทศต่อนะครับเขามีความเชื่อนะครับว่าเหล่าพลัง Chaos หรือว่าความปั่นป่วนของพลังต่างๆหรือว่าตัว Lord of Destruction เนี่ยจะตื่นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยเขาคิดว่านะครับไอเหตุการณ์เหล่านี้ถ้ามันเกิดขึ้นเนี่ยจะสามารถถูกหยุดยั้งได้นะครับด้วยผู้นำที่มีความสามารถหรือว่าความแข็งแกร่งขั้นสุดนะครับซึ่งคนคนนั้นในอุดมคติของเขานะครับต้องเป็นคนที่แข็งแกร่งและโดดเด่นที่สุดใน Sage Tower คือเอาจริงๆก็หมายถึงแกเองนั่นแหละนะครับแต่ว่า โดยพื้นฐานแล้วนะครับมันจะเป็นใครก็ได้นะครับที่มีพลังแกร่งกล้ามากพอใครที่แบบมีความรู้ความสามารถมากพอก็มาเป็นได้หมดเลยนะคือพี่แกเน้นอุดมคติมากกว่าตัวบุคคลนะครับเพราะว่าแกมีความเชื่อว่าประมาณว่าแบบสถานที่ยังไงก็ล่มสลายได้นะครับแต่ว่า Procyon นะครับไม่ใช่สถานที่แต่เป็นผู้คนนะครับ
ทันแล้วท่านพ่อนางยึดแอสการ์ดแล้ว
แอสการ์ดไม่ใช่สถานที่ไม่เคยเป็น ที่นี่อาจเป็นแอสการ์ด
แต่ไม่ใช่เดี๋ยวก่อนนะครับคือเอาคือเอาจริงๆแล้วสรุปให้สั้นๆก็คือจริงๆแล้วจะเป็นใครก็ได้นะถ้าเก่งกว่าแกมาแกก็ให้ปกครองนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยแกมองว่าแกเนี่ยเก่งสุดแกก็เลยอยากที่จะแบบรวบอำนาจไว้ที่ตัวเองก่อนเพราะว่าพี่แกเนี่ยมองว่าการที่ Sage Tower เนี่ยปกครองด้วย Sage ทั้งเจ็ดคนเนี่ยมันทำให้เมืองเนี่ยไม่พัฒนาไปต่อเหมือนกันนะครับตัดสินใจอะไรก็ไม่ได้สักทีทำอะไรก็ไม่ได้สักทีอะไรทำนองนี้นะครับแกเลยต้องการที่จะรวบอำนาจไว้ที่คนคนเดียวนะครับแล้วความต้องการของพี่แกก็คือปรับปรุงระบบการศึกษาใหม่นะครับให้ความสำคัญกับการศึกษามากๆนะครับแต่ว่าจะมุ่งเน้นไปที่การพัฒนาบุคคลที่มีศักยภาพโดดเด่นเท่านั้นนะครับก็คือใครเก่งเนี่ยจะพัฒนาให้สุดนะครับแต่ว่าถ้าใครไม่เก่งก็คือไม่สนใจเลยอันนี้คืออุดมคติของ Procyon นะครับ ฟังมาตั้งนานงงใช่ไหมผมว่าผมก็งงเหมือนกันอ่ะงั้นเดี๋ยวผมสรุปให้อีกครั้งหนึ่งครับโดยผมจะสรุปให้มันย้อนกลับไปไกลกว่านั้นนิดนึงนะครับคือ Sage Tower นะครับให้เรานึกสภาพคือมันจะคล้ายกับหอสมุดกลางนะครับที่เก็บองค์ความรู้ไว้เยอะมากๆนะครับแล้วก็ผมลืมบอกไปก็คือว่าใน Sage Tower เนี่ยมันจะมีอาวุธลับสุดยอดคือที่สุดของที่สุดแล้วก็คือ Legacy of Sage นะครับซึ่งอันเนี้ยจะเก็บไว้ที่ Sage Tower นะครับมีเฉพาะ Sage ทั้งเจ็ดคนนะครับแล้วก็ชนชั้นสูงเท่านั้นนะครับที่จะสามารถเข้าถึงได้นะคือมันของ rare มากหายากมากแต่ว่าเป็นความรู้ที่สุดยอดมากๆแบบโหคือแบบเป็นขุมทรัพย์ขุมกำลังเลยก็ว่าได้นะครับนอกเหนือจากนั้นก็คือ Sage Tower เนี่ยจะเป็นคล้ายกับศูนย์รวมการปกครองของเมืองไว้ด้วยนิดนึงนะครับก็คือเวลาจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นตัดสินใจอะไรเนี่ยส่วนมากนะครับ Sage Tower จะมีผลต่อการตัดสินใจทั้งหมดนะครับทีนี้นะครับทั้ง Procyon และ Capella เนี่ยเขาต้องการนะครับที่จะปรับปรุงนะครับระบบในส่วนนี้นะครับโดยอยากให้มีการจัดตั้งสภาที่ชัดเจนขึ้นและปรับปรุงระบบการศึกษาใหม่นะครับโดยที่ Capella นะครับต้องการที่จะปรับปรุงระบบการศึกษาให้มีความเท่าเทียมนะครับประชาชนได้อาศัยอยู่ร่วมกันนะครับมีองค์ความรู้เดียวกันไม่ว่าคุณจะมีพรสวรรค์หรือไม่ก็ตามนะครับก็จะสามารถเรียนรู้ได้อย่างเท่าเทียมนะครับซึ่งเธอเชื่อว่าการกระทำแบบนี้เนี่ยจะทำให้เมืองเนี่ยพัฒนาได้ไปอย่างต่อเนื่องนะครับไม่ว่าคุณจะเป็นใครมาจากไหนก็ตามนะครับแค่คุณเติบโตในเมืองนี้หรือว่าคุณมาอยู่ในเมืองนี้นะคุณก็มีสิทธิ์ที่จะได้ร่ำเรียนวิชาความรู้ความสามารถทั้งหมดนะครับรวมถึงตัว Legacy of Sage ด้วยนะครับคือเธออยากให้ปลดปล่อยความรู้เนี่ยไอตัว Limited เนี่ยให้ประชาชนทั่วไปได้เรียนรู้ด้วยนะครับแต่ว่าเพราะเหตุผลนี้แหละนะครับมันจะมีความเสี่ยงสูงมากๆนะครับที่ว่าถ้าองค์ความรู้ Legacy of Sage เนี่ยหลุดออกไปนะครับไม่ช้านะครับมันจะมีความวุ่นวายเกิดขึ้นแน่นอนนะครับคือ CABAL เนี่ยจะกลับมาจุติแน่ๆนะครับนี่แหละคือสิ่งที่ตัวซีเรียสกังวลเขาเลยยังไม่อนุมัติให้มันมีการปฏิวัติเกิดขึ้นนะครับแต่ทีนี้นะครับในส่วนของ Procyon นะครับจะเน้นย้ำไปที่การให้ความสำคัญนะครับกับการพัฒนาบุคคลแค่คนเดียวนะครับคือเขาต้องการปฏิรูปการศึกษานะครับแต่ว่านะครับเขาจะเอาองค์ความรู้ทั้งหมดที่มีนะครับความสามารถที่มีทั้งหมดเนี่ยไปให้กับผู้นำที่มีความโดดเด่นที่สุดเพียงแค่คนเดียวนะครับอันนี้คือในส่วนของผู้นำนะครับแต่ว่าในส่วนของนักเรียนเนี่ยเขาอาจจะหมายถึงนักเรียนที่เก่งที่สุดในสาขานั้นด้วยก็ได้คือความหมายก็คือว่าทั้งมหาลัยเนี่ยจบมาไม่ได้มีคนเก่งแค่คนเดียวนะแต่ว่า ใครเก่งสาขาไหน ใครเก่งคณะไหนแบบไหนก็เขาจะพยายามดันนะครับเรียนอะไรให้เก่งก็จะผลักดันด้านนั้นด้านเดียวให้สุดทำนองนั้น แต่ว่าในส่วนของผู้นำเนี่ยเขาจะอัดทั้งหมดทั้งมวลที่มีเนี่ยไว้ให้ผู้นำที่สูงที่สุดเก่งที่สุดเพียงแค่คนเดียว ก็คือรวบอำนาจไว้เท่านั้นเองนะครับเพราะเหตุผลของเขาก็คือว่าผู้ที่ไม่มีความสามารถหรือว่าผู้ที่แบบไม่ไม่สามารถเรียนรู้ได้เนี่ยก็จะไม่จำเป็นต้องลำบากให้เหนื่อยฟรีนึกออกปะก็คุณก็อยู่เฉยๆไปเดี๋ยวเราจัดการในส่วนนี้เองอะไรทำนองนี้นะครับซึ่งในตรงนี้เนี่ยมันก็จะคล้ายกับการสานต่อเจตนารมณ์ของวาเลนไทน์นะครับวาเลนไทน์เนี่ยเป็นผู้นำคนเก่าๆก่อนหน้านี้นะครับแต่ว่าเขาจะรวบอำนาจชัดเจนขึ้นนะครับแล้วก็ความต้องการอีกอย่างหนึ่งของเขาก็คือที่เขาทำแบบนี้เนี่ยเพื่อให้ Legacy of Sage เนี่ยไม่สามารถหลุดรอดไปอยู่ในมือคนอื่นได้ก็คือจะอยู่กับเขาแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเขารับประกันว่ามันจะปลอดภัยอะไรทำนองนั้นนะครับทีนี้นะครับผมในช่วงแรกเนี่ยด้วยความที่ความคิดเห็นของทั้งคู่นะครับไม่ลงรอยกับ Sage Tower เลยนะครับก็คืออีกห้าคนเนี่ยไม่มีใครเห็นด้วยกับการกระทำของทั้งคู่นะครับก็เลยทำให้ทั้งคู่นะครับต้องแยกตัวออกมาตั้งฐานทัพของตัวเองนะครับหรือว่าตั้ง nation เป็นของตัวเองนะครับผมซึ่งก็อย่างที่เรารู้กันนะครับกรีนเนี่ยก็จะเป็นฐานทัพของ Capella แล้วก็ทะเลสาบทราย Desert เนี่ยก็จะเป็นฐานทัพของโพนะแต่ว่ามันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นนะครับหลังจากเหตุการณ์ล่มสลายของ Sage Tower นะครับทำให้ทั้ง Procyon และ Capella เนี่ยต้องการที่จะครอบครองนะครับตัว Legacy of Sage กันมากขึ้นนะครับอย่างที่บอกครับตัว Legacy of Sage อ่ะมันคือขุมกำลังองค์ความรู้ที่สูงที่สุดของตัวเนื้อเรื่องคาบาลแล้วนะครับทั้งคู่ก็เลยเสนอตัวนะครับที่จะครอบครองบัลลังก์นะครับหรือว่าครอบครองพลังนั้นนะครับซึ่งซีเรียสเนี่ยเคยเตือนแล้วนะครับว่าพลังนี้เนี่ยถ้าไม่ว่าใครก็ตามได้รับไปนะครับมันจะมีความเหลื่อมล้ำเกิดขึ้นนะครับไม่ว่าฝ่ายไหนจะได้รับไปก็ตามนะครับมันจะมีความขัดแย้งความอลหม่านความบาดหมางเกิดขึ้นแน่นอนนะครับแต่ถึงกระนั้นนะครับทั้งคู่นะครับก็ยังต้องการที่จะได้รับครอบครองพลังนั้นทั้งคู่นะครับมันจึงมีการรวมตัวนะครับของเหล่าผู้สนับสนุนของแต่ละฝ่ายนะครับเกิดขึ้นนะครับเป็นสงคราม Mission War นะครับในที่สุดนะครับคือสงคราม Mission War ที่เราเล่นกันในเกมนะครับจริงๆแล้วมันคือสงครามนะครับแย่งพลัง Legacy of Sage นั่นเองนะครับเริ่มจะคุ้นๆแล้วไหมว่าพลัง Legacy of Sage จริงๆในเกมมันคืออะไรนะครับจริงๆมันก็พอเข้าใจได้พอเดาได้แล้วใช่ไหมถ้าคนที่ลง war เป็นประจำนะครับซึ่งถ้าเราจะถามว่าการเมืองการปกครองของใครดีสุด work สุด ผมพูดจริงก็มันก็ดูยากนะครับ คือถ้าเราเปรียบเทียบจากเมืองที่อยู่เนี่ยทะเลทรายของ Procyon ค่อนข้างจะแห้งแล้งผู้คนอดตายใช่ไหมกรีนค่อนข้างจะชุ่มฉ่ำอยู่สุขสบาย อากาศมีน้ำมีแต่ว่าจริง ๆ แล้วไอ้เมืองพวกนี้คือเขามีมาก่อนที่จะมีประเทศไปติดตั้งอยู่ตรงนั้นอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็วัดจากตัวเมืองยาก เพราะถ้าจะให้มองกันจริงๆนะผมก็มองว่ามันผิดกันทั้งสองฝ่ายนะครับ ทั้งสองฝ่ายเนี่ยมีอุดมคติที่ดีนะ มีความต้องการที่ดี แต่ว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยหัวชนฝาไม่มีใครฟังความคิดเห็นของอีกฝั่งเลยนะครับ ไม่รับฟังความคิดเห็นอย่างเห็นได้ชัดนะครับ แล้วก็ มีคนตายเยอะมากมายนะครับจากสงครามที่ทั้งสองประเทศเนี่ยได้ก่อตั้งขึ้นมานะครับอย่างที่บอกครับคือณจุดๆนี้เนี่ยมันก็มองในมุมของทั้งสองประเทศเนี่ยมันก็มีจุดที่ถูกทั้งคู่แล้วก็มีจุดที่ผิดทั้งคู่นะครับทีนี้ครับผมขอเสริมให้นิดนึงนะครับว่าทำไมบาง map หัวแดงถึงตีกันได้คนละประเทศถึงตีกันได้นะครับเอาจริงๆถ้าตามเนื้อเรื่องนะครับพื้นที่เหล่านั้นนะมันเป็นช่วงที่เวลาเราไปถึงเนี่ยเนื้อเรื่องของมันเนี่ยคือมันเกิดการสงคราม มันเกิดความขัดแย้งเกิดขึ้นระหว่างสองประเทศอย่างชัดเจนแล้วนะครับคือถ้าเราเลียงตามเนื้อเรื่องตามที่เราเล่นนะครับตอนที่เราไปถึง Forgotten Ruin เนี่ยเราก็สังเกตว่าในเรื่องตอนนั้นน่ะมันจะเริ่มมีความขัดแย้งที่มากขึ้นแล้วก็ชัดเจนขึ้นมันทำให้จนถึงตอนนั้นเนี่ย มันเป็นจุดเริ่มต้นของสงครามที่เราสามารถเริ่มตีกันได้แล้วและ map ถัดๆไปเนี่ยเราก็สามารถเริ่มตีกันได้มากขึ้นเรื่อยๆในทุกๆ map นั่นเองนะครับมันก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้สี่เมืองหลักเนี่ยสี่เมืองแรกเนี่ยเป็นเมืองสงบศึกเป็นเมืองที่ไม่สามารถตีได้เพราะว่าถ้าตามในเรื่องจริงๆอ่ะตอนนั้นอ่ะสงครามมันยังไม่เกิดนะครับถ้าเราตีกันหรือว่าเราฆ่าคนในเมืองอ่ะก็ต้องโดนจับเข้าคุกนั่นเองนะครับมันคือเหตุผลที่เวลาเราไปแบบ map หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบห้า หนึ่งร้อยสี่สิบอะไรเงี้ยเราสามารถตีได้เพราะว่าตอนนั้นตามในเรื่องคือ Nation War มันเกิดขึ้นแล้วนั่นเองนะครับก็ประมาณนี้นะครับอาจจะยาวนิดนึงไม่รู้ว่าฟังรู้เรื่องหรือเปล่าแล้วก็ไม่รู้ว่าได้สาระใจความสำคัญหรือเปล่านะครับแต่ว่าเหตุผลนะครับที่มี Mission War นะครับหรือว่าเหตุผลที่มีการเกิด Nation War ขึ้นนะครับก็เพราะว่าความคิดเห็นของสองประเทศไม่ตรงกันนะครับถึงแม้ว่าจะมีจุดหมายปลายทางที่ใกล้เคียงกันแต่ว่าเขาเดินไปคนละทางอย่างชัดเจนนะครับก็ต้องรอดูนะครับว่าในอนาคตจะมีเนื้อเรื่องอะไรอัปเดตเพิ่มเติมไหมถ้าใครชอบคอนเทนต์ในส่วนของเนื้อเรื่องเกม Cabal นะครับอยากให้ทำส่วนไหนก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้แต่ว่าผมก็ไม่ชัวร์นะเพราะข้อมูลเกมเนี่ยมันมีให้ดูในเว็บไซต์เนี่ยน้อยมากนะครับเราต้องตามอ่านเอาในเกมนะก็กำลังคิดอยู่นะว่าจะทำคอนเทนต์เหล่านั้นดีไหมนะครับยังไงถ้าชอบคลิปนี้รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Channel ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับผมบ๊ายบาย